สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางน้องธงก็อ่าอยู่ทางเฮือนทางซานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางน้องธงก็สิมาอ่า อันนั้นเนาะเสร็จอ่า พัดลมกับสิอ่า อาบน้ำให้เจ้าตู่เพิ่นเนาะเพิ่นหากนมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องธงก็มาโดนแล้วยังบ่เห็นเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลย หาก็เห็นเพิ่นมาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยหาก็เห็นเพิ่นมาอยู่ในเฮือนนี่เนาะเดี๋ยวทางทวงสีอ่า ดำเนินการแบบอ่าล้าง เสร็จ พัดลมก่อนเนาะพัดลมที่น้องธงอ่าผัดอยู่คู่มือเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็สีอ่า มาล้างอันนี้ก่อนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย แล้วก็สิอ่าตักน้ำใส่กระถางแล้วก็ไปเช็ดตัวที่อันเป็นตัวพัดลมเนาะ สิมาล้างอันนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง น้ำแห้งละ น้ำแห้งเกิน โอเค ตอนนี้ทางน้องธงก็ได้ถูกไปที่เรียบร้อยแล้วของพี่น้องเนี่ย แบบว่าใยแมงมุมมีช้างอยากเข้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ทางน้องธงก็เลยอ่ะ มาล้างเนาะ ล้างแล้วแล้วก็สิ อาบน้ำให้เจ้าตู่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องโดย ทางเจ้าตู่เพิ่นก็อยู่ในหันเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ทางเจ้าตู่เพิ่นอยู่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็อยู่เพิ่นพ่อพี่น้อง เดี๋ยวทางน้องก็สิอาบน้ำให้ทางเจ้าตู่เพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวทางน้องธงสิอ่า เพิ่นนะทางเจ้าตู่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องโดย ทางน้องธงก็ได้อ่า เก็บกวาด หมองอยู่หมองนอนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ปัดกวาดหมองอยู่หมองนอนแล้วก็สิอ่า ล้างพัดลม โอ้ทางพัดลมน้องธงนะพ่อพี่น้อง เปื้อนแห้งทางน้องธงก็สิมาล้างเนาะบัดนี้เนาะสิมาล้างอยู่ในนี้เลยแต่ว่า สิเช็ดเอาเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่ บ่อ่าฉีดซะเนาะเดี๋ยวอ่า ถือเครื่องจักรตายพ่อพี่น้องโอเคเดี๋ยวทางน้องธงก็สิอ่าสต็อปคลิปไปเอา เอาแพรแล้วก็เอาอ่าน้ำเลยเนาะพ่อพี่น้องด้วย โอเคด้วยพ่อพี่น้องทางน้องธงก็ได้ ตักน้ำกับอ่า กับอันนี้เนาะพ่อพี่น้อง นี่กับแพร มาเสร็จพัดลมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ขึ้น ขี้ดินเต็มอยู่ นี่ มันคือ ใบพัดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ใบพัดมันเปื้อนแห้งตอนนี้ ตอนนี้คือใบพัดเลย ถอดทั้งใบพัดเพิ่นออกบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ น้องธงก็เลยได้เสียบแบบนี้เอา
ได้มาดอกจอกอ่ะ ยังบ่
ฮะ ยังอยู่ดอกจอกอ่ะ ยัง อยู่ในรอบมันเนาะ
ใส่น้ำยาบ่ใส่กระสอบมีกระสอบบ่
กระสอบก็มีกระสอบอันหัวอาหารเปลี่ยนออก
เอาไปปล่อยใส่ในหนอง เงินอนามัยเงินบ่
อนามัยเรือนอนามัยพัดลมนี่แหละเพื่อน โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ทั้งอา อาจะมาเพิ่นก็มาเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีโตโน่สบายดีเด้อนบมือเด้อโตโน่ ตอนนี้ก็เปิด ปลาปลาว่าซั่น อ่ะสบายดีอาจารย์ม่ำ
สบายดี <laughs> มาเอาดอกจอกน้ำน้องธง
มาจังไดมื้อนี้ โอ้มาเอาดอกจอกบ่เด้ก็
โดยโดย จะไปปล่อยให้น้องมันมาจะมั่ม
เด้อยู่ในล้อนี่ก็มีนี่
โอ้
แล้วก็เอาเพิ่มก็ได้นี่นะ
เอาเพิ่มอีกก็ได้เนาะพอน้องซาบ่าวจะมั่มใหญ่
แม่นๆ
เดี๋ยวไปปล่อยให้พี่น้อง
อยากเบิ่งปลาว่าตัวเนาะ โอ้แดดก็จะส่องๆเนาะ
นี่เห็นบ่
อิ่มแล้วบ่
ทุก ลูกไอ้ธงเห็นบ่ งามเลย
นี่มันก็ขึ้นมากินอยู่ เดี๋ยวหาถุงมาให้ก่อน โอเคเนาะทางอาจารย์มั่มเพิ่นก็มาเอาแหน่หรือว่าดอก
มาเอาแหน่ให้พี่น้อง
ดอกจอกตอนนี้ก็
โดย
เอาเรียบร้อยแล้วเนาะก็
เอาน้ำน้องธง
โอ้ หลายเติม
โดยโดย
โอเคเนาะเป็นจังไดสิผากซ่องอีกบ่เนาะ
โดยโดยเอาฝากซ่องอันบ่าวจะม่ำ Channel หน่อยเด้อฝาก เอฟ ซี น้องธงเนาะกดติดตามบ่าวจะม่ำ Channel ให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้
โดยโดย
บ่าวจะม่ำทำคลิปใหม่ๆเนาะ
โดย
เอาขอบใจหลายๆ
โอเคเนาะตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วประมาณ
เมื่อแล้วบัดนี้จะไปปล่อยให้น้องก่อน
โอเคโดย มาโอเคเนาะไปพี่น้อง ทงก็สิล้างพัดลมต่อเลยวันนี้
นะน้อง น้องน้อง
โอเคโดยพ่อพี่น้องทางทุกมา ได้อ่า ล่างใกล้สิแล้วแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ ถูกเล็กๆน้อยๆก็คือสิแล้วแล้วเนาะโดย ทั้งพัดลมนี่ก็ เปื้อนแห้งเนาะทางน้องธงก็เลย มาหุบจังเล็กจังน้อยเนาะ ทางประตูเพิ่นก็ไปใช้แล้วบาดนี้ ตุ๊บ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  บ่เห็นเพิ่นไปแล้วบ่เนาะ บ่เห็นมันเลยเนาะพ่อพี่น้อง ถ้าว่าบ่เห็นมื้อนี้ก็น่าจะเป็น มื้อใหม่เนาะทางน้องธงก็สิอาบน้ำให้เพิ่น เพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่นไปไสแล้วก็บ่ฮู้เนาะพ่อพี่น้อง ทางน้องธงก็กำลังล้างพัดลมอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่น้องธงก็อา ได้ปัดกวาดอนามัยเฮือนซานพอดีพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็อา ว่าสิล้าง สิอาบน้ำให้เจ้าตู่เพิ่นพร้อมเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดแล้วบัดนี้ ถ้าว่าบ่ได้บ่ได้อาบน้ำให้เพิ่นมื้อนี้ทางน้องธงก็สิ อาบให้มื้อหน้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องโดย น้องธงก็ได้ล้าง พัดลมเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวทางต้นตูเพิ่นก็มาพอดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางน้องธงสิประกอบ พัดลมก่อนเนาะพ่อพี่น้องโดย สิประกอบพัดลมไว้ก่อน ทางน้องธงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โดยตอนนี้ก็ยังเหลือแต่ ผาโกบทางเบื้องนี้เนาะพ่อพี่น้องโดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็สิอ่า ไปเอาผานั่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โอเคโดยพ่อพี่น้องทางน้องธงก็ได้อ่า ผานี่มันเนาะผานอกตัวนี้มัน ทางน้องธงก็ประกอบเข้า เรียบร้อยพ่อพี่น้อง ทางน้องธงก็ประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเคบาดนี้ ถือว่าสะอาดบาดนี้เนาะพ่อพี่น้องโดย ทางน้องธงก็อ่าถูให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง โดยตอนนี้ก็ทางเจ้าตู่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นอนรอท่าอยู่ เดี๋ยวทางน้องธงก็สิอาบน้ำให้เพิ่นเนาะแต่ว่าบ่มีอ่า บ่มี ยังแบบ แนวอัน สบู่หุบเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่มีสบู่ สระสบู่อิหยังเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องโดยทางน้องธงก็สิอาบแบบเปล่าๆเอายาสระหัวอาบให้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องโดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องสิลองจับเจ้าตูมาอาบน้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้อาบน้ำหรือบ่ ทางน้องธงก็ย้านมันครบเนาะพ่อพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องโดย ตู้ๆ มา อาบน้ำเอาไว้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอาบหรือบ่เนาะพ่อพี่น้องโดย ทางน้องธงก็จับมาแล้วก็อาบให้เพิ่นเลย อย่าตีอย่าตีตุ๊บ นอนลงเลย นอนลง นอนลงเดี๋ยวนี้ ไป เดี๋ยวสิอาบน้ำมานี่อย่าตีตุ๊บ เอา อย่า อยู่อยู่อยู่ อย่าตีอย่าตี อย่าตีตุ๊บ อย่าตีตุ๊บตุ๊บ จอนเสือขึ้นบ่ได้ อย่าตีตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อยู่ซื่อๆอย่าตี อย่าอาบน้ำให้ อย่าตีนอนลงไว้ นอนลงลงลง ตุ๊บ นอนลงแล้ว ตุ๊บตุ๊บ นอนลงนอนลง โอ้ มัดกระไรเนาะพี่น้อง อันนี้แนวขามัดเลยเนาะ เต็มตัวเลย ทำทงงาน แต่จะเอายาชาหัวซะให้เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ โดย อย่าไปตูมจะไป รู้สึกว่าเพิ่น จ่อยแห้งเนาะพี่น้องเนาะโดย ตูบอย่าเข้าไป อาบน้ำบ่เลยเอาไปเลย เย็นเย็นตี ตูบ ไป อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอยู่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  อยู่ อยู่ซื่อๆ นี่ก็ ทางน้องธงก็อาบน้ำตามที่ทาง แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ อย่า อย่าอย่า เล็ดนะเล็ดตีนนะ อยู่ดีๆอยู่นิ่งๆอ่ะ โอเคเนาะตอนนี้ก็ อาบน้ำมาเพิ่นไปที่เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเลยเนาะ ผูกอันอัน ผูกอันนั้นเนาะยาสระหัวขอให้พี่น้องเลย ทางบ่มีแนวทางมือทงกับบ่มีแนวอ่า ผูกกับเพิ่นพ่อพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นสิไปเกือกขี้ดินหรือเปล่าเนาะ อาบน้ำให้แล้วย่านเพิ่นไปเกือกขี้ดินเนาะพ่อพี่น้องโดย เพิ่นเพิ่นยังบ่ลืมอาบเนาะพ่อพี่น้อง อ่าอาบเพิ่นเทื่อแรก เทื่อแรกเนาะอาบ อาบเพิ่นเทื่อแรกเลย ทางน้องธงเลย น่าจะ เดินทนเถื่ออาบเพิ่นหนึ่งเถื่อหนึ่งเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิอาบให้เพิ่นอีกเนาะเพิ่นพี่น้องโดยทางน้องธงก็ ปิดน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็ สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ฝากพ่อพี่น้องอ่า เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อพี่น้อง ก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่ เอฟ ซี เบิร์ดสู่สุคนเนาะที่ ที่อ่าเบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา ก็ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ขอให้ ทางแม่ เอฟ ซี แล้วก็แม่แม่ทุกท่านเนาะที่อ่าเป็นห่วงน้องธง มาเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็อ่าบ่มีหยังตอบแทนเนาะมีแต่ความขอบคุณขอบคุณให้แม่แม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคิดจึงได้ขอให้สมปรารถนาเนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิ่งคลิปของน้องธง หลายๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางน้องธงอ่าจึงสิมีรายได้เข้ามา อ่าเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางน้องธงก็มีความฝันว่าอยากเลี้ยงกบเลี้ยงหยังอยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่ายอดเงินก็บ่ค่อยหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางน้องธงก็สิพยายามลงคลิปให้พ่อพี่น้องได้อ่ารับชมเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็อ่า สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากพ่อพี่น้องอ่ากดไลค์กด Subscribe กดมากระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องธงเด้อทางน้องธง ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขสุขคนสบายดี